เจริญธรรมสำนึก
เป็นทางสองดีค่
สวัสดีครับ
ดีค่ะ
ะ ค่ะ เปียค่ะ
เบนซ์ค่ะ
ก๊อฟครับ
ค่ะวันนี้นะคะ เราก็มาพบกับรายการดินอุ้มดาวนะคะ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่กันที่สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจหรือว่า
สขจ
ใช่ค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็มาพบกับเราที่นี่เนี่ยเราก็จะได้รับภารกิจมาเช่นเคย แต่ว่าภารกิจวันนี้เนี่ยคืออะไรก็ไม่รู้ใช่ไหมคะพี่ก๊อฟ
ใช่ครับเพราะเราได้รับสายตรงมาจากผู้ใหญ่สสจเลยนะครับ
ใช่ค่ะอ่าเนี่ยนะมาที่สคจหน่อยมาช่วยกันทำงานนะคะ เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่างานที่เราจะได้ทำวันนี้เนี่ยคืออะไร ไปกันเลยค่ะ อ่ะนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็มีเรื่องประชาสัมพันธ์นิดนึงเนาะเกี่ยวกับเรื่องของเฟอร์นิเจอร์นะคะ ซึ่งลุงเอ๋เนี่ยจะไปรับมาจากตามบ้านต่างๆ ตอนแรกเนี่ยเฟอร์นิเจอร์ของเราเนี่ยขายอยู่ที่ไหนคะพี่พี่เปีย
ค่ะ อยู่ที่ดินอุ้มดาวหน้าร้าน
ใช่นะคะ แต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิด แล้วก็ด้วยการเปลี่ยนแปลงหลายอย่าง เราก็เลยยกมาขายที่นี่นะคะ ซึ่งท่านผู้ใดที่สนใจนะคะ จะซื้อเฟอร์นิเจอร์ที่พอใช้ได้นะคะ ที่ยังไม่หายังหาใหม่ไม่ได้ ยังหาใหม่ยังไม่ถูกใจ และแต่ว่าของเก่ามันจะพังแล้วเนี่ย ก็นำเฟอร์นิเจอร์จากที่นี่นะคะ ที่มันพอถูๆไถๆไปใช้ก่อนได้เนาะแล้วก็
ถ้าสมถ้าสมมติว่าซื้อเยอะนี่เราไปส่งที่บ้านไหม
ซื้อเยอะไปส่งที่บ้านไหมไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะพี่เปีย
อาจจะต้องถามผู้ใหญ่ดู
ใช่ เดี๋ยวเราก็อ่าเนาะก็แล้วแต่เคสแต่ว่ามันจะมีสินค้าผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนมาเรื่อยๆค่ะพี่ มันก็จะมีหลายรูปแบบนะคะ อย่างเช่นชุดนี้เนี่ยก็คือชุดโต๊ะเหล็ก โต๊ะทำงาน โต๊ะสำนักงานแบบนี้นะคะ ก็ท่านผู้ใดเนี่ยที่สนใจอยากจะซื้อหรือว่า
กำลังเปิดสำนักงานอยู่
พอมี ใช่ แล้วก็พอมีเทคนิคในการซ่อมแซม และอยากได้สินค้าในราคาที่พอใช้ได้ไม่แพงมากนะคะ ก็สามารถมาเลือกดูที่นี่ได้ แล้วก็จะติดเบอร์โทรลุงเอไว้ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ เบอร์โทรลุงเอ สามารถติดต่อลุงเอได้ที่นี่นะคะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเข้า ไปทำภารกิจของเรากัน
ไป หาอาอูกัน
ไปเลยทุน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 อาอุค่ะ
เดิน
แนะนำ
เดินทำ
ทำค่
ครับ
ค่ะอ่าวันนี้มีอะไรให้หนูทำคะอาอุ
ะ
อ่า พี่เปียมาด้วย
นะคะ
ขอต้อนรับสู่กลุ่มสาระเลยหรือยัง
อ๋อยัง
ยังเป็นทางการ
ยังไม่ได้ต้อนรับอย่างเป็นทางการ
อ่ะ
ยังไม่ได้
นะคะ
เราต้องเลี้ยงเลี้ยงต้อนรับ
เป็นทางการ
<laughs> พิซซ่า
พี่เปียนี่เรียกว่าเป็นศิษย์เก่าใช่ไหมคะ
ค่ะ
ศิษย์เก่าที่มาช่วยดูแลน้องๆศิษย์แก่แล้ว
ไม่ อาจอาจจะเป็นศิษย์แก่แล้วก็ได้ค่ะ รวมกันเป็น
แต่หน้ายังเด็ก
แล้ว
ศิษย์
หน้ายังเด็ก
เบน
ศิษย์เก่าแก่
นะ
เบนเจอกันคืนนี้ท้ายซอย
อืม เยี่ยมมากเลยเอ้าดีมากเลยเด็กๆมา
ค่ะ
สาระเลยก็นักศึกษาอาชีวะ
ค่ะ
ของที่ไหนนะคะเนี่ยอาอุสอนเองก็ลืมเองอะเนี่ย
ของ
ของ
สัมมาสิกขาเอ้ย
วิชาลา
ไม่ใช่แล้ว
วิทยาลัยอาชีวศึกษาสัมมาสิกขาวิชาราม
วิทยาลัยอาชีวศึกษา ราม
อ่า
ทำไมเราจำชื่อมหาลัยวิทยาลัยตัวเอง
มหาลัยอยู่
เนื่องจาก
ไม่ได้
ที่ไหนอยู่ที่ไหน
ไม่ค่อยได้พูดอยู่ที่อุบล
บ้านลาดค่ะ อยู่อุบล
บรรลาด
อุบลราชธานี
ใช่ แต่ว่าเรา
อ๋ออุบลราชธานีแต่ว่ามาเรียนที่สันติเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผม
นะคะก็เรียกว่าสาระเลยนี่ก็ทำรายการหลายรายการมากเลยมีช่องของตัวเองด้วยใช่ไหม
ใช่ มีช่องของตัวเองค่ะ ก็คือสาระเลย แล้วซึ่งตอนนี้เราก็
อยู่บน YouTube เนาะ
อยู่บน YouTube แล้วเราก็ควบมาเป็นรายการดินอุ้มดาวด้วยค่ะ
เอ่อตอนนี้นะคะมาเด็กๆมาช่วยรับผิดชอบดินอุ้มดาวน้องน้ำเป็นตากล้องมีพี่ก๊อฟน้องเบนซ์และพี่เป
นะ แล้วก็พี่เปีย
ียสุดยอดเลยนะก็ดีนะคะเราก็มาช่วยงานร้านดินอุ้มดาวช่วยงานด้านขยะหนึ่งในสามอาชีพเพื่อมนุษยชาติดังนั้นวันนี้เรามาทำกันนะคะมีงานที่เราต้องล้างแก้วล้างเซรามิกล้างของสกปรกเนี่ยนะ
ค่ะ มนุษยชาติ อ่า
ปกติเนี่ยอาอูจะล้างเองทั้งหมดแต่ช่วงหลังเนี่ยแม่หน่อยเนี่ยโอ้โหมาช่วยมาช่วยล้างเรียกว่าผ่อนไปเยอะเลยแล้ววันนี้พอแม่หน่อยรู้แกก็เตรียมให้เราแล้วนะคะ
อ๋อ ค่ะ
ก็จะมีกระมังอยู่ข้างหลังอะลูกนะมีเดี๋ยวลืมดูทางนี้นะ
อ๋อ โอ้ว้าว แก้ว
อ่าอันนี้เดี๋ยวต้องใส่น้ำเติมอันนี้น้ำหนึ่งก็จะเป็นน้ำน้ำล้างฝุ่นอันนี้น้ำยา
ค่ะ น้ำล้างฝุ่น ค่ะอันนี้น้ำสะอาดน้ำสะอาดอ๋อ
แล้วก็ปุ๊บปุ๊บสะอาดสะอาดแล้วก็ล้างไปนะอันนี้เราล้างเสร็จแล้วเราก็ใส่ตะกร้านั้นไว้นะพอเต็มแล้วก็แยกออกไปก่อนแล้วมีตะกร้าข้างหลังอีกนะคะ
ค่ะ อ๋อ
หลักเกณฑ์ก็คือว่าที่สำคัญก็คือถ้ามันเอ้ยขอโทษลูก
ไม่เป็นไรค่ะ
ถ้ามันเป็นแบบมันเป็นคู่กันน่ะหนูอย่าแยกนะ
อ๋อ
อย่างแก้วเป็นเซตอย่างเงี้ยเห็นไหม
ค่ะ
เวลามันขายเป็นเซตเนี่ยมันจะขายได้ดีกว่า
อ๋อ
อย่าไปแยกไว้คนละลังโดยเฉพาะไอ้ที่มันมีฝากับตัว <laughs> อย่างถ้าถ้าเจอบางทีเราจะเจอหม้อเจอกาอะไรอย่างเงี้ยโอ้บางทีฝาไปลังหนึ่งตัวมาลังหนึ่งตอนตั้งราคาก็นึกว่ามันไม่มีฝาก็ตั้งไปราคาหนึ่ง
ค่ะ อืม เราอาจจะเข้า เราอาจจะรู้ของเรา แต่ว่าคนอื่นที่เขาทำงานต่อเราเนี่ยเขาจะไม่รู้ใช่ไหมคะ
ใช่อาอูก็จะไม่รู้ว่ามันยังไงไปเจอเอาลังที่สามแล้วฝา
<chuckles>
ตัวไปแล้ว
อ๋อ
<laughs> นะอ่ะลองดูลูก
ก็
ล้างกัน
มีจุดนี้
อ่านี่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 ทั้งหมดที่เขาวางไว้นี่แหละ
อันนี้ อ๋อหมดหมดนี่เลยเหรอคะ
อ่าหมดเนี้ยไม่เยอะหรอกนะเพราะว่ามันอยู่ในกระดาษบ้างอะไรบ้างนะคะเนี่ยตรงเนี้ย
อ๋อ ไม่เยอะหรอกนะ <chuckles>
ไม่เยอะหรอกจริงๆอ่ะโอ้โหเราเคยล้างกันเยอะกว่านี้มากเลยนะล้างจนเป็นสามสี่ห้าชั้นอ่ะล้างต้องล้างเกือบทุกวันด้วยแล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะมาคุยกันแต่อูอยากให้พ่อครูสมณะโพธิรักษ์สอนว่าการทำงานคือ
อ๋อ ค่ะ คือการปฏิบัติธรรม
การปฏิ เก่งมากน้องน้ำ เพราะฉะนั้นลองดูจิตดูใจตัวเองซิว่ามันเป็นยังไง
<laughs> คิดไม่
มันเกิดอารมณ์อะไรบ้างนะ แล้วเดี๋ยวมาสรุปให้อูฟังเนาะ
ได้ค่ะ ค่ะ
ดูซิว่าจะได้ธรรมะจากการล้างเซรามิกล้างแก้ว ล้างหม้อล้างไหยังไง
<laughs> ได้ค่ะ
ค่ะ
ก็ไป
เริ่มเลยค่ะ
เริ่มเลยค่ะ
ไป
ตอนอื่นเราก็จะเอาจากที่มันเขาเรียกว่าอะไรนะ อยู่นอกนอกถุงนอกกล่องไปล้างก่อน น่ารักนะคะเนี่ย
น้ำน้ำยังเติมไม่เต็มเลยค่ะ
น้ำยังเติมไม่เต็มเลยนะคะ
เติมเติมให้เต็ม ไปเติมเต็มให้กับน้ำกันเลย
<laughs> ต้องเติมเต็มให้กับน้ำ น้ำขาดความอบอุ่น
อ้าว อันนี้
น้ำหนาวน้ำหนาว
ไปยังไง
<laughs> อ่ะ
อันนี้น้ำหนึ่งน้ำสองน้ำสามอ้าว
อะไรนะอะไรพี่
หนึ่ง
หนึ่ง
น้ำย
อันนี้
สอง
า
สอง
อ๋อน้ำยา
น้ำยา
น้ำยานับเป็นน้ำน้ำสองไหมคะ
นี่
ใช่
ค่ะเราเอา
อันนี้หนึ่งสองสาม
เราน้ำยา
เอ้ย ไม่มีน้ำยาล้างจานนะคะ
ต้องไปขน
ใช่แฟบด้วยป่ะ อันนั้นมันแฟบนะคะ
น้ำยาใต้ชั้นนั่นนะคะ เห็นไหม
น้ำยาใต้ชั้นอ๋อนี่
อ๋อ
แกลลอนเออนั่นแหละนั่นแหละแกลลอนเหลือง
แกลลอนเหลือนะคะ แกลลอรี่ แกลลอเหลือง อ่า
ไปไปขนมากัน
เดี๋ยวเบนจะ แล้วก็จะยกมาทีละชุด ทีละก๊กทีละเหล่า ว้าว
นี่เป็นคู่ใช่ไหม
อันนี้ค่ะเป็นคู่สี่ชิ้น
อุ้ยอันนี้น่ารักค่ะบ้า
อะไรอ่ะ
มันเป็นแก้วแมว
มา
มันเป็นแก้วเมียเหมียวนะคะ น่ารักมาก แต่ว่ามันไม่
คุณจับอารมณ์เกิดกิเลสของคุณได้ยัง
<laughs> โอ้ไม่ไม่จริง ไม่จริง โอ้ไม่จริง
อ้าวเดี๋ยวก็แตก
ไอ้ร้านตั้งแต่เอาไปวาง อย่างนี้เอามาปะทะ
ไม่น่าทักเลย
มันไม่ได้เปื้อนมากต้องล้างยังไงอ่ะ
ไม่รู้ว่าเราก็ล้างปกติ
ก็ล้างเหมือนเหมือนน้ำปกติ
ปกติที่บ้านเราเราก็ล้างข้างในก่อนเสร็จ
เพราะเผื่อ
อืม
ปุ๊บ
มันมันผ่านในไม้
เราก็ล้างตรงนี้
วันนี้เรารับบทเป็นนางซิม
ล้างตูด แก้ว ใช่
พี่เบนซ์เออล้างน้ำสุดท้ายเนาะ
ใช่ค่ะ ก็จะล้างน้ำสาม น้ำสามก็คือน้ำรองสุดท้าย ล้างฟองแล้วก็น้ำนี้ แล้วเดี๋ยวเราก็คว่ำไว้ที่จุดนี้นะคะ เออเนาะ
เราใส่ฟองเยอะไปปะเนี่ยใส่น้ำยาเยอะไปใส่น้ำยาเยอะไป
น่าจะเยอะนะ อืม
ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไร
ไม่
เดี๋ยวเรา
ใส่
เป็นไร
ก็
เยอะยิ่งสะอาดหรือเปล่าไม่ใช่
ไม่
ไม่ใช่ไม่เกี่ยว
มันแล้วแต่ มันแล้วแต่ บางอัน
เพราะเหมือนของสายยาเขาล้างน้ำยาเสร็จเขาต้องถูว่าไม่งั้นน้ำยามันจะติด
อ่า ใช่ใช่
ไปแล้วมันจะกลายเป็นสารเคมีแทน
น้ำยา
นี่เราแนะนำตัวพี่เปียหน่อยอย่างเป็นทางการแล้ว
อ่า พี่เปียนะคะ ก็เป็นพี่เลี้ยง หรือว่าเป็นผู้ที่ เขาเรียกว่ายังไงอะ เป็นครูรู้เออ
คือ เป็นเหมือนเป็นผู้ใหญ่มาช่วยดูแล
ใช่ เป็นผู้ใหญ่มาช่วยดูแลพวกเรา
ตัวใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ครับเป็น
นะคะ
แข็งแรง
ผู้ใหญ่ที่ไม่ได้ใหญ่จริง
เป็นผู้ใหญ่ที่ตัวเล็ก เราเป็นผู้เด็ก
สามารถพกไปไหนมาได้เพราะยัดใส่กระเป๋าได้
เราเป็นผู้เด็กที่ตัวใหญ่
<laughs> ทำเป็นพูดเลย
แล้วไงต่อพี่เปียมีหน้าที่อะไรอีก
ก็มีหน้าที่
ก็มีหน้าที่เป็นแม่ครัว ทำอาหารให้กินแม้อาหารนั้นจะเหมือนเดิมทุกวัน
แม่ครัว แม่ครัวแม่ค้า
ไม่ใช่
ส้มตำจะบอกว่ากินจนหน้าเป็นเส้นมะละกอเลยนะคะท่านผู้ชม
อ่ามันเป็นสิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ไม่นะ
ให้พี่เปียพูดหน่อยว่ารู้สึกยังไงที่
ก็
ที่ได้ทำ <laughs>
เรารู้สึกยังไงหรอเราก็รู้สึกว่า เรามาทำหน้าที่เราก็ไม่ได้เป็นคุณรู้หรอก เราก็แค่
มาหาทำเล่นๆ
ตึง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 
อยากมีเพื่อน
ตึงตึงตึง
เพราะ
ก็
ตึง
ก่อน
เราก็รู้สึกแค่ว่าทุกคนเป็นเหมือนเพื่อนเรา
อืม
เราก็เลย รักเหมือนพี่เหมือนน้อง
ไอ้ยะ
ช่วยเหลือจุนเจือกัน
<laughs> มันจะมีเอฟเฟกต์อะไรปะอืม
แหม ก็เลยอยู่ได้ อยู่แบบนี้แหละ อยู่ทำงานร่วมกัน ไปไหนมาไหนด้วยกัน ง่ายๆก็คือมีทุกข์ร่วมทุกข์ มีสุขร่วมสุข
ค่ะหลังจากที่เราได้ทำการล้างภาชนะเนี่ยออกไปก็ได้ตะกร้าหนึ่งแล้วนะคะ ก็เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไป ยกไปเช็ดแล้วก็ไปพูดคุยกับอาอุกันค่ะ ไปเลย โอ้ยขอโทษค่ะ ไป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 คุยคุยกับอาอุ อาอุ
เสือ
<laughs>
เสืออยู่ไหน
อ๋อค่ะ เสื่อ
เสร็จแล้วค่ะ
ใช่ค่ะเสร็จแล้ว
เสือมานี่
เสื่อ เออ อาอูคะทำไมพวกหนูถึงต้องมาล้างเซรามิกล้างแก้วกันด้วยล่ะคะ
เออเป็นคำถามที่ดีมากเลยอยากรู้ว่าทำเด็กๆคิดยังไงว่าทำไมอาอูถึงให้ล้าง
ค่ะ อ่ะเริ่มจากพี่ก๊อฟก่อนนะคะ
เออ
ก็เพราะว่าไอ้ของพวกนี้คือเราไปรับมามันเป็นของมือสอง
อ่า
แต่ส่วนใหญ่เอาภาพมันยังใช้งานได้เราแค่เอามาล้างหรือเอามาเช็ดอะแล้วเอาไปขายต่อได้เพราะมันใช้งานต่อได้
อืม
อืม
คือภาพมันอะยังดีอยู่
อืม
อ่า
มันไม่ได้แบบแตก เสียอยู่ครึ่งเดียวของแก้ว
อ่า อ่า
มันยังใช้งานได้ตามปกติ
อ๋อ
อืม
แต่มันยังแบบดูสิมันยังสภาพดีมาก
อ่
อ่า
เหมือนของมือใหม่
า
อ่า
อ่า
เหมือนของมือหนึ่งอยู่เลย
จริงๆแล้วเนี่ยใบเนี้ยของมือหนึ่งส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของมือหนึ่งแล้วเห็นไหมว่าความที่เขาเก็บไว้จนเก่าไงใช่ไหมมันก็เลยเลอะ
อ๋อ
อ่ะแล้วเบนคิดว่าทำไมถึงต้องมาล้างลูก
เพราะว่า
มันมีประโยชน์อะไรในการที่เรามานั่งล้างเนี่ย
หนึ่งก็คือมันจะช่วยเพิ่มมูลค่าให้กับ
อืม
สินค้าด้วยเพราะว่า ดูนะคะ มันพอเวลาเราเช็ดเราเอามาล้างมาเช็ดอะมันก็จะแบบ แบบนี้เลยวิ้งวับเหมือนใหม่ อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยจะเพิ่มมูลค่าให้ แล้วก็อีกสองก็คือมันจะได้ผลไปผลพ่วงมาจากการที่
อืม
เราจะได้ล้างเช็ดล้างทำความสะอาด มันก็จะไม่เป็นเชื้อโรคด้วย
เออ
คิดว่ายังไงบ้าง
เออพี่เปียคิดว่าทำไมถึงต้องมาช่วยน้องๆล้างเนี่ยมาช่วยอาอาล้าง
อ๋อ ก็หนึ่ง ที่ได้มาช่วยล้างก็เพราะว่า
ได้ประโยชน์อะไรลูก
ได้ประโยชน์นะคะ ก็ได้ประโยชน์ว่าหนึ่งคนที่นี่ก็ไม่ไม่พอ แล้วก็มันจะเหนื่อยผู้ใหญ่เราก็เป็นเด็กก็ยังพอมีกำลังวังชาที่จะมาช่วยงานตรงนี้
เออ อ่า อืม
ก็ก็มาช่วยค่ะ
อืมเนาะ แล้วในเรื่องของมุมมองของถูกแล้วที่เรามาล้างเนี่ยในเรื่องของการขายก็เรื่องหนึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเกือบทั้งหมดเนี่ยจะเป็นของมือหนึ่งนะ
อืม
แต่เพียงแต่ว่ามันถูกเก็บไว้นานอย่างที่อาอุบอก
ค่ะ
แต่ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมแล้วก็คือว่าเราอะถ้าของใหม่ๆอย่างเงี้ยเบนซ์อยากซื้อไหมทุกคนอยากซื้อไหมลูก
อย่าค่ะ
เห็นไหมแล้วราคาก็ถูกคุณภาพก็เป็นยังไงเหมือนของมือหนึ่งที่สะอาดแล้วเหมือนของในห้าง
คุณภาพก็ดีค่ะ
เขาก็ไม่ต้องไปซื้อของใหม่ การที่ไม่ไปซื้อของใหม่ก็เท่ากับไม่ต้องผลิตใหม่
อืม
ใช่ไหม เซรามิกแก้วทำมาจาก ธรรมชาติ
อ่า
ดิน
อันนี้ทราย
อ๋อ
ทรายเออที่เป็นวัตถุดิบหลัก ไหนจะพลังงานในการผลิตอีกนะ แก้วเนี่ย กับเซรามิกเนี่ยก็ตามนะ ผลิตออกมาหนักหนึ่งกิโลหนึ่งกิโลเนี่ยอุ๊ว่าน่าจะประมาณ ประมาณอาจจะสี่ห้าใบของอันนี้นะ
ค่ะ
สี่ห้าใบของอันนี้ในการผลิตออกมาใหม่เนี่ย เขาต้องปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นก๊าซเรือนกระจกประมาณครึ่งกิโล
อ๋อ
แล้วแต่วิธีการผลิตแล้วคิดดูสิเนี่ยห้าใบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครึ่งกิโลห้าใบก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ครึ่งกิโลเนี่ยโลกมันจะต้องร้อนขึ้นขนาดไหนถ้าทุกคนซื้อของใหม่หมด เพราะฉะนั้นการที่เรามาเช็ดล้างเนี่ยคนเขาก็อยากจะซื้อเอาไปใช้ใช่ไหม
ค่ะ
มันก็ลดเรื่อง
เรื่องของภาวะโลกร้อนด้วย
ใช่
อ๋อ
แล้วถ้าเราค่ะไม่ล้างสกปรกมากๆคนไม่ซื้อนะ ท้ายสุดขายไม่ออกก็ต้องมันไปส่งไปรีไซเคิล รีไซเคิลก็ต้องปล่อย มี carbon footprint เหมือนกันอืม
แล้วถ้าเอาไปฝังดินนี่มันย่อยสลายได้ไหม
ไม่ย่อย
ไม่ย่อย
แก้วกับเซรามิกไม่ย่อย
อืม
ไม่ไม่ย่อยสลายนะ เขาถึงได้บอกไงอ่ะถ้าถามถึงเรื่องนี้นะเอ่อเซรามิก เอาแก้วเนี่ย ที่เขาเจอหลักฐานขุดพบว่ามีการใช้แก้วครั้งแรกในโลกเนี่ยก็คือขุดพบที่หลุมฝังศพของฟาโรห์ในประเทศอียิปต์ สามพันห้าร้อย
อ๋อ
ปีก่อนคริสตกาล แต่แก้วใบนั้นน่ะที่เป็นแก้วอ่ะไม่ใช่เป็นแก้วภาชนะที่เราใช้ดื่ม
ค่ะ
เป็นแก้วที่ประดับ ประดับเหมือนเป็นเหมือนหนูหนูเคยเห็นไหมที่แผ่นแก้วที่เขาประดับตามโบสถ์ตามอะไรพวกนั้นน่ะ
อืม อ๋อเห็นค่ะที่มันจะเป็นเกล็ดเล็กๆเล็กๆแบบนั้น
อ่าอย่างนั้นน่ะก็คือเขาประดับประดับตรงนั้นน่ะอันน่ะคือครั้งแรกที่หลุมศพแต่มาเจอแก้วที่เป็นภาชนะจริงๆที่เป็นแก้วเนี่ยหนึ่งพันห้าร้อยปีก่อนคริสตกาลก็คือฝังไว้ใต้ดินน่ะหลักฐานทางโบราณคดีเขาเจออย่างนี้ปีคศเท่าไหร่ สองพันยี่สิบเอ็ด
สอง
ที่
สอง
สองพันยี่สิบสอง
สอง
แล้วเนาะ
ครับผม
สองพันยี่สิบสอง หนึ่งพันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาลก็บวกเข้าไปอีก หนึ่งพันห้าร้อย ปีก็เป็นเท่าไหร่ เกือบ สี่พัน ปีแล้วที่เขาพบหลักฐานเนาะ แต่ถ้าไปดูประวัติศาสตร์ของชาวโรมันคนหนึ่งที่เขาเขียนไว้น่ะ เขาบอกว่าจริงๆแล้วแก้วเนี่ยมีการที่เจอแต่ไม่มีหลักฐานทางโบราณคดี แต่เขาบันทึกไว้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ว่ามีการเจอการใช้แก้วครั้งแรก สี่พันห้าร้อย ปีก่อนคริสตกาล ก็เท่ากับว่า
ว้า
หกพัน กว่าปีโดยชาว ชาวอะไรในแถบตะวันออกกลางนั่นแหละเขาเป็นพ่อค้า แล้วเขาก็บรรทุกไอ้โซดาไฟไปในเรือที่จะไปขาย แล้วเรือเกิดอับปาง มีพายุ เกิดจะมีพายุขึ้นเขาก็เลยต้องเอาเรือนั่นน่ะเข้าฝั่ง ฝั่งทะเลที่ไหนสักแห่งหนึ่งแถบตะวันออกกลางนั่นแหละ แล้วไอ้ไอ้โซดาไฟเนี่ยมันไหลลงไปผสมกับทราย
อ๋อแล้วมันก็เกิดเป็นแก้ว
มันก็เลยเกิดเป็นแก้วขึ้นมาโดยบังเอิญ พอพ่อค้าคนนั้นเขากลับไปเขาก็เลยเนี่ยเอาไปทำวิธีการผลิตแบบนี้ แต่จริงๆแล้วเขาบอกว่ามนุษย์นะลูกรู้จักการใช้แก้ว แก้วเอ่อที่เป็นแก้วภูเขาไฟเคยได้ยินไหม
ไม่เคยค่ะ
แก้วที่เกิดปฏิกิริยาภูเขาไฟ
เออภูเขาไฟจะ ใช่เออเวลามันเออมันสั่งสมกันนานๆปฏิกิริยาทางเคมีพวกนี้พวกลาวาอะไรเนี่ย
มันจะกลายเป็นแก้ว
มันจะแข็ง
เออมันจะแข็งแต่มันไม่แข็งเท่าหิน เออมันจะเป็นออกแก้วมันจะออกคล้ายๆสีดำๆนั่นน่ะก็คือในเรื่องของแก้วนะ
อ๋อ
เออแก้วภูเขาไฟเนี่ยไปดูนะที่เขาเรียกเอาไอ้แก้ว obsidian obsidian น่ะ
เพราะมันเป็นสีดำ
อ่า เออมันจะเป็นออกคล้ายๆสีดำๆส่วนใหญ่อืม
เคยเห็นอยู่ในสารคดี
เออเนาะนั่นแหละ
ก็ต้องมีราคาสูงมากเลย
อ่าแล้วตอนนี้ยุคปัจจุบันมาถึงยุคปัจจุบันเนี่ยพอเสร็จแล้วแก้วมันก็จะเข้าไปในจักรวรรดิโรมันนะเคยได้ยินใช่ไหมเราเรียนประวัติศาสตร์จักรวรรดิโรมันก็จะรุ่งเรือง
เคยครับ
พอมาในยุคปัจจุบันก็จะเริ่มจากที่โรมันอิตาลีเขาก็เริ่มขยายไปตอนนี้ถ้าพูดถึงประเทศที่มีชื่อเสียงที่สุดในการผลิตแก้วต้องแก้วเจรไนคริสตัลแก้วคริสตัลของโบฮีเมีย เคยมีคนเอามาบริจาคด้วยนะ
อืม ว้า
คิดดูสิเขาให้ของดีๆกับเราเลยอ่ะ
มันสวยไหมคะ
มันจะเป็นเจรไนออกแวววาวโดนแสงแล้วมันจะคล้ายๆเพชรเลย
จะใช้ทราย
แก้วโบฮีเมียเนี่ย
อ๋อ
เราก็ไม่รู้วิธีการผลิตของเขาแต่มันจะดังเนาะนั่นแหละ
ว้า
โอ้แล้วมีคนเอามาบริจาคเนี่ยก็ราคาสูงด้วยนะ
อืม
คืออย่างนี้เราขายแค่
สิบ
สิบบาทใช่ไหม
บาท
อันนู้นสองร้อย
<laughs> ว้า
สองร้อยนี่ราคาร้านเรานะ
ค่ะแต่ราคาจริง
ข้างนอกก็คือประมาณพันสอง
ว้า
ต่อ
ใบ
ว
ใบ
ต่อใบ คราวนี้อาอูก็อยากจะรู้แหละ เมื่อกี้ตอนที่พวกเราจะทำงานกันใช่ไหมอาอูก็ถามว่าพ่อครูบอกว่าการทำงานคือ
อ่าการปฏิบัติธรรม
การปฏิบัติธรรม
นั่นน่ะแล้วเราทำงานตรงนี้เราได้ปฏิบัติธรรมยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟังจังเลย ได้อ่านได้เจอ
ค่ะ
เราก่อนนะ
อะไรบ้าง เออดีมากเลยอ่าเปีย
อ่าพี่เปีย
โอ้ยเสียง ก็ สำหรับเปียนะคะก็รู้สึกคือตั้งแต่ไม่ใช่แค่ตรงตอนล้างแก้วก็เอาตั้งแต่มาทำงานช่วยสคจช่วยดินอุ้มดาวก็รู้สึกว่าการมาทำงานแต่ละครั้งมันก็ต้องได้เจอของแปลกๆใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอ
อืม อืม อืม
แล้วเราก็จะมา เราก็จะดูว่าเฮ้ยอันนี้เราก็อยากได้อันนี้เราก็อยากได้แล้วก็มาทบทวนตัวเองในใจตัวเองอีกทีว่ามันจำเป็นไหมกับเรา
อ่า
เราเอาไปแล้วเราจะไปวางไว้เฉยๆ
อืม
เพื่อที่จะชื่นชมกับสิ่งที่เราได้มาหรือว่าเราเอามาใช้ประโยชน์
เออ
เราก็จะทบทวนอย่างนี้ทุกครั้งแต่ถ้าอันไหนมันจำเป็นจริงๆที่เราอยากได้อยากไปใช้อย่างร่มอ่ะบ้านเราก็ไม่มีร่มอะไรเงี้ยเราก็เอาไปได้อย่างแก้วอย่างเมื่อกี้ล้างแก้วแล้วก็อุ๊ยอันนี้ก็น่ารักอันนี้ก็สวย
อืม อ่า <laughs>
<laughs> อันนี้ก็อย่างแก้วใบนี้ก็อุ๊ยมันน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอยากเอาไปชงกาแฟให้แขกเวลาแขกมาที่
เออ อ่า
บุญนิยม
บุญนิยมอย่างเงี้ย
อืม
เราก็อยากได้เอาไปชงกาแฟร้อนให้อะไรเงี้ย
ค่ะ
แต่เราก็คิดว่านะมันก็มีอยู่แล้วที่บุญนิยมเราก็มีอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ กำลังอาอูกำลังจะบอกว่าก็เอาไปใช้สิ แต่จริงๆมีอยู่แล้ว
<laughs> แหละ ใช่มันก็มีอยู่แล้วเราก็เลยเงียบ
แต่แต่อันนี้คือกิเลสส่วนตัวอ่า
ใช่กิเลสส่วนตัวแล้วก็เลยเงียบไม่ไม่ไม่เอาไม่เอาก็บอกตัวเองว่าเฮ้ยอย่าไม่เอาหรอกอะไรเงี้ยเรามีอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
อืม เออ เออเห็นไหม แค่ล้างแก้วมันได้เห็นเลยนะ
เนี่ย ใช่
เห็นกิเลสเลยนะ
ค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ค่ะเนี่ยก็
แล้วอย่างอื่นอีกอะลูกมีไหม
ถ้าอย่างอื่นก็
มีกิเลสตัวอื่นโผล่ขึ้นมาอีกไหม นอกจากความอยากได้แล้ว
ความอยาก
มีตัวผักบ้างไหม
ผัก
อย่างอาอูบางทีล้างมากๆ มันเลอะมากๆ อาอูก็มีนะ ว่ามันสกปรกขนาดนี้
<laughs> ไม่อย่างไม่อย่างเปียก็ไม่มีผักตัวนี้เพราะว่าถ้าได้ทำงานกับผู้อื่นทำงานกับเพื่อนทำงานกับน้องมันมีความสุขแล้วมันคือทำอะไรก็ทำได้ทำได้หมดแหละอะไรเงี้ย
มีไหม เออ อ่า อ่า อืม อืม
เนี่ยค่ะมีจิตยินดีมันก็เลยทำโดยที่ไม่รู้สึกว่าเหนื่อยรู้สึกว่าผักอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อ่าได้เห็นแค่ว่าอยากได้ของแต่ว่า
ใช่อยากได้ค่ะ
เอาชนะได้นี่นะ
<laughs> แกค่ะ
หลาย บาง บางครั้งอาอูเห็นเอาชนะไม่ได้ก็จะมาอาอูเปีย
<laughs> ใช่ก็ อาใช่
เปียขอซื้อนี่
<laughs> ใช่
เปียขอซื้อนั่น
ใช่ค่ะแต่ส่วน
แล้วบางทีก็จะโดนน้องๆเบรก
ใช่
พี่เปียเอาไปทำไมที่บ้านมีแล้ว เห็นไหม มันจะเกิดการช่วยกันขัดเกลากันเนาะ
ใช่ค่ะ ใช่
อ่า
ค่ะอยู่
พี่เบนซ์ล่ะคะ
ค่ะ
ค่ะบอกว่า
น้องเบนซ์ล่ะลูก เออเห็นอะไรบ้างเนี่ย
ของ
แค่ล้างแก้วล้างเซรามิกเนี่ยได้ปฏิบัติธรรมยังไง
<chuckles> มันก็อย่างที่หนึ่งก็คือมันเห็นของสวยงามเงี้ยค่ะแล้วเราแบบเป็นผู้หญิงด้วยความที่เราก็ชอบของที่มันสวยงามน่ารักเงี้ยเราก็
อืม
ยังไม่ทันได้ทันที่จะล้างเลยเราก็แบบว้าวน่ารักเงี้ยค่ะตอนนี้ตาหนูก็ยัง
ขนาดยังไม่ทันได้ล้างเลยนะมันมาแล้วเลอะก็วาวแล้วนะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้ตาหนูก็ยังมองไม่กระพริบ <laughs> อันนี้
ไหน ตัวไหนที่เบนชอบสุด ตัวนี้เหรอ Warm You Cat เนี่ยนะ
ใช่ ค่ะ <chuckles> ใช่ค่ะ
อ่า มันชอบอะไรลูก
มันหนูหนูชอบหนูชอบแมวชอบกระต่ายอย่างเงี้ย
แมว
อ่า
ค่ะแล้วคือแบบมันน่ารักค่ะมันมันปูดมันแบบโอ้มันอธิบายไม่ถูกอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ อ่ะ อันนี้อยากได้
ใช่แต่ว่าด้วยความ
อ่ะแล้วพอเบน เห็นไหมรอยบินรอยบิน
เห็นค่ะ
อ๋อเห็นบินก็ยังอยากได้อยู่
ใช่ แต่ว่าพอเรามา
อ๋อ
อันนี้ตอนแรกคือหนูเห็นแล้วแบบ อุ๊ย อยากได้น่ารักมาก แต่พอเราก็กลับมาคิดดูอีกที
อืม
เออ ถ้ามันเป็นแก้วแบบเนี้ย เราไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว เราก็เลยเออ
อืม
ไม่เอาดีกว่า อย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
แต่ว่าด้วยความชอบ ตาเรามันก็ยังมองอยู่ <chuckles> ใช่ค่ะ
<laughs> แต่ก็เอาชนะมันได้นะ
ใช่ค่ะ แต่ก็คงไม่ได้เอาไปค่ะเพราะว่าคงไม่ได้ใช้งานอะไร
อ่า เออ
มันเป็น มันก็แค่เป็นความชอบ <chuckles>
เออมันก็ได้เห็นนะถ้าเราไม่มาทำมันไม่เห็นนะพวกเนี้ย
ใช่ค่ะ
เราก็อยู่ของเรานิ่งๆเราก็คิดว่าเราไม่อยากได้อะไรแล้วจบแล้วของเห็น
ใช่ค่ะ
ใช่
ไหมพอมาล้างนี่มันจะกระทุ้งขึ้นมาเลยแล้วได้ฝึกสติไหมลูกล้างพวกเนี้ยเพราะว่ามันมันเป็นของที่แตกได้ง่ายเนี่ยอยากรู้ตรงนี้จังเล่าให้ฟังหน่อยที่พี่เปีย
ได้ฝึก ครับ
ก็ได้ฝึกก็อย่าง
อ๋อ
อืม
เช่นมันจะมีแก้วใบหนึ่ง
อืม
ที่ไม่ก่อนหน้านั้นก็ยังไม่รู้หรอกคือเคยมีประสบการณ์เวลาเราล้างแก้วล้างถ้วยอะไรเงี้ยคือเราไม่รู้ว่ามันมีบิ่นถ้าบิ่นถ้าเป็นแก้วถ้าเป็นแก้วอะไรเนี่ยถ้าเป็นแก้วแบบเนี้ยถ้าบิ่นปุ๊บเวลาเราล้าง
อืม อืม อ่า
ล้างมันจะบาด
แก้วเราจะล้วงมือลงไปอย่างเงี้ยเราก็จะหมุนหมุนหมุนเบียร์ก็บอกเบนว่าเบนเบนต้องดูก่อนนะเพราะว่าพี่อะล้างน้ำแฟบถ้าน้ำแฟบเนี่ยมันจะมีฟองพอมีฟองปุ๊บมันก็ไม่
อ่า อืม อ่า
เราจะมองไม่เห็น
เห็นมันจะมองไม่เห็นไอ้ตรงที่บิ่นแล้วก็บอกว่าให้น้องสำรวจดูก่อนนะก่อนที่จะส่งมา
อืม อืม
เวลาพี่ล้างมันจะไม่ได้บาดมือแม้แต่ตัวเองก็ตามก็สำรวจดูดีๆเวลาจะล้างอะไรมันจะไม่ไม่บาดมือเราต้องมีสติตรงนี้ด้วยค่ะว่าเออก่อนจะส่งมาถึงอีกขั้นตอนหนึ่งเราก็ต้องดูให้ละเอียดว่ามันไปได้ไหมหรือไม่ก็บอกกันว่าพี่มันบิ่นนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราจะได้รู้
อืม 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 อืมมันก็แล้วต้องเบามือด้วยเพราะว่าบางทีถ้ามันเป็นชุดเนี่ยมันแตกแล้วมันจะเสียหายได้ใช่ไหมอืมอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ของหนูก็อย่างกรณีที่พี่เปียว่ามาทั้งสองกรณีที่ให้ระวังเนี่ย หนูทำพลาดหมดเลย <laughs>
<laughs>
หนึ่งก็คือส่งแก้วบิ่นไปให้หนึ่งใบ
อ่า ค่ะ
สองก็คือทำแก้วแตก <chuckles> ใช่ค่ะ
อืม
พอเราก็รู้เราก็เหมือนกับถามว่ารับฟังไหมเรารับฟังนะคะ แต่เหมือนกับว่าเราก็ยังไม่ค่อยมีสติเท่าไหร่เงี้ยค่ะบางเราก็
อืม
<tsk> เหมือนกับยังไงคะ เราก็เอาใจเราไปเห็นแก้วที่สกปรกกว่า เราก็เอาใจไปไว้ตรงนั้นแหละ
อืม
ส่วนแก้วเนี้ยเรามองเราแค่มองดูภายนอกเออสะอาดขาวและไปอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ
ก็เลืยเป็นข้อบกพร่อง
ม
ก็มีก็เลยกลับมาคิดดูเออว่าเราเนี่ยต้องตรวจต้องเช็คให้มันดีกว่านี้อย่างเงี้ยค่ะ
อืม
อย่ามองแต่แบบภายนอกประมาณนี้ค่ะ
อืมนะงั้นที่พ่อพ่อครูที่หลวงปู่บอกว่าการทำงานคือการปฏิบัติธรรมนี่จริงเลยนะขนาดเราแค่มาล้างแก้วตรงนี้ไม่เท่าไม่นานเนาะเรายังได้เห็นอะไรหลายอย่างนะอ้าวน้องเบนเวลาใกล้หมดแล้วอยากให้น้องเบนพูดเชิญขอบคุณผู้ที่นำของมาบริจาคแล้วก็เชิญชวนให้คนมาซื้อของไป reuse อะเราไม่ใช่หวังเงินนะแต่มันช่วยลด carbon footprint ได้เยอะอะใช่ไหมไม่งั้นอนาคตโลกมันจะร้อนกว่านี้นะถ้าเนี่ยมาช่วยกันซื้อของไปใช้เนี่ยถึงแม้มีบิ่นเล็กน้อยอย่างนี้นะก็นะอย่าไปรังเกียจมาเลยเพราะว่าเอาไปใส่ดอกไม้หรือใส่อะไรก็ได้นะอ่ะเชิญเลยค่ะแล้วก็ปิดรายการเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะก็ขอบคุณมากๆค่ะ
สวยๆทั้งนั้นเลย
เพราะว่าเพราะว่าสิ่งของที่ได้มาเนี่ยก็คือมันใหม่แล้วก็น่ารักมากๆเลยนะคะ
อืม
ก็คิดว่า ก็คนที่ได้ไปเขาก็คงจะรู้สึกดีใจเหมือนที่เราได้เห็นมัน
ใช่ อ่า
มันจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้อื่น
ใช่ควรจะเป็น
ใช่
ที่เขาต้องมาขาย
ประโยชน์สำหรับผู้อื่น ก็ต้องขอขอบคุณผู้ที่นำมาบริจาคนะคะ
ใช่
ไม่ใช่แค่แก้วนะคะ แต่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างที่นำมาให้สขจของเราค่ะ
ใช่ อืมเดี๋ยวโอกาสหน้าน้องเบนก็พาไปดูตัวอื่นเนาะ
ก็สำหรับวันนี้ ใช่ค่ะ เราก็จะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูสิ่งของเรื่อยๆนะคะ
ค่ะ อืม
สิ่งของสินค้ามือสองที่น่าสนใจหลายๆอย่าง ถ้าสำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องไปกันก่อนนะคะ ค่ะ บ๊ายบายค่ะ เจริญอภัยค่ะ เอ้ย เจริญโอ้ยเจริญธรรมค่ะ
<laughs>